ต้นลูกตาแดง สมัยเด็กๆเวลาปั้นหุ่นก็จะเอาไปใส่ เป็นตามัน ต้นลูกตาแดงใครไม่เคยเห็นนี่ มันจะเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ ใบมันใบกระถินมันใบมะขามมันจะเป็นเครือเถาวัลย์อย่างนี้นี่ ลูกมันจะมีจุดสีดำๆ เหมือนตานกอ่ะ หรือลูกตาแดง พวกเด็กๆเก็บไปเล่น แต่มันกินไม่ได้นะอย่าไปเผลอกินนะ มันจะเป็นเครือเถาวัลย์เล็กๆใบมันใบมะขามเนี่ย คนชอบเถียงกัน อีกตัวหนึ่งมันเป็น เม็ดผักอีลำผักอีลำ แต่นั้นเป็นผักเป็นต้นใหญ่ๆลูกสีแดงๆแต่ว่ามันจะไม่มีจุดอย่างนี้คนละอย่างกัน อันนี้มันลูกตาแดงนี่มันกินไม่ได้ เด็กๆมันจะเก็บมาเล่นสมัยก่อน